โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเกมเมอร์นะครับ อ่าวันนี้ครับเรามาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ครับวันนี้เราก็จะไปทำอะไรแผลงๆนิดนึงนะฮะ โดยการเราจะเข้าโซนแล้วก็ไปแอคหญิงนะฮะ ดูนะว่า อ่าผู้หญิงจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างฮะไปเพื่อนกดเลยไป วันนี้ผมก็มากับตากล้องคนเดิมนะ
มาทุกวันมาก
เออ โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะเดี๋ยวก็เอา skin ปืนหน่อย เกมแบบใหม่รู้สึกว่าโหกดลำบากมากเลยนะ โอเคไป
โอ้พี่เปียตาเลย
โอ้ยกระตุกกระตุก
พี่เปียตาเลย
เจอยังเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราคนไหนเดี๋ยว
อ๋อจ้าเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาของเพื่อนไปก่อน ตากล้องเดี๋ยวกูหาเอง คนนี้หรือเปล่าดูสิว่าเขาจะย่อไหม ไม่ย่อ อาเต้นใส่เขาหน่อยละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้วะได้วะ เราจะรู้นะครับว่าเขาย่อหรือเปล่า
จ้าเดียว
เขาย่อหรือเปล่าดู เอาไอ้
พี่จ้าเดียว
เฮ้ยคนนี้แม่งไม่ work กับเพื่อนรู้สึกว่า
พี่จ้าเดียว
รู้สึกว่า
พี่ได้ไงหนึ่งคน
โอเคตอนนี้เพื่อนผมได้แล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน อะไรวะ เฮ้ยไม่ได้วะเพื่อน รู้สึกว่าแถวนี้มันตึงเงินไปเพื่อน เพื่อนได้ยังอะ
ได้แล้ว
ตอนนี้ผมยังไม่ได้นะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนผมได้นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนอ่า หลอกถามชื่อนะโอเค เดี๋ยวให้บักอาร์มหลอกถามชื่อก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะ ฮะ แล้วบักนี่เป็นอะไรนี่ แล้วบักนี่เป็นอะไรนี่ เดี๋ยวกระทักฟาดหน้าแม่งเอาไอ้นี่มั่งมา คนไหนดีอะคนนี้อะไม่ได้รู้สึกทำไมมันเหล็กอย่างวะ ไม่ได้อะเออ เฮ้ยตอนนี้เพื่อนผมได้ว่ะเฮ้ย ชื่อน้ำโอ้ ฮะ เพื่อนผมนี่มันเลวได้ใจ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ รบกวนหน่อยเขาหน่อยละกัน เฮ้ยสิบสามว่ะเพื่อนเฮ้ยสิบสามว่ะ เฮ้ยเท่ากันเท่ากัน ตอนนี้รู้สึกว่าบักอาร์มนะกำลังจะจริงจังนะ เฮ้ยเฮ้ย ออกกันเฮ้ยออกเลยไหมเพื่อน
อืม
แล้วไอ้นี่มาจากไหนวะ เพื่อนเพื่อนออกออกออกเลย รอรอให้มันออกก่อนมีแฟนยังเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนบอกเลยบอกเลยบอกเลย บอกเลยบอกเลย แฟนกู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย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 ใช่เปล่าใช่เปล่าเฮ้ย เฮ้ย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 เกี่ยวอะไรวะ รู้สึกว่าจะมีงานใหญ่โตเกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้นะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูไอ้คนนี้ก่อนดิเฮ้ย ฮีโร่อีกด้วย
เดี๋ยวได้ไหม
แบกเราได้ไหมเฮ้ยแบกแบกแบกไปเลยไปเลย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยปุ่มอะไรเนี่ยไอ้ เฮ้ยมันทำอะไร อาน้ำ เชื่อเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราล้อเลียนเขาดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้กระทะนะตีเขาตุ้ม
ออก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 อ้อกอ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 อก
ตุ้ม ตุ ม ตุ้ม โอเคเดี๋ยวออกเลยนะเพื่อนเราได้แล้วนะตัวเอาตัวครับ
ผมวันเดียววะ วัน
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ระหว่างนี้เราเราก็เรา standby อย่างเดียวนะว่าเพื่อนของเราจะเป็นยังไงนะ <coughs> ว้าวตอนนี้ก็รับของไปก่อนนะเดี๋ยวเราก็เพื่อนมา บักอ้ามเดี๋ยวเอ่อเราต้องเข้าไปเล่นไหมต้องเข้าไปแบกแบกเขาไหม ถ้าแบกเดี๋ยวบอกด้วยนะ ออกปะ ออกได้ปะ
พูดได้ไหม
เดี๋ยวนี้คนโทรมาไม่ได้
พูดไหม หนึ่งจ้ะ
ใจเย็นแมว
หนึ่ง
ได้ยังวะเพื่อน นี่ก็ผ่านมาหกนาทีแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลยดิเออ
เริ่มไม่เยอะเข้า
จะสิบนาทีแล้ว
กาดเจสัน
เข้าไปหาใหม่ไม่ว่าไง ได้ยังวะเพื่อน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองส่งหัวใจเขาดูเฮ้ยเฮ้ย้
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อีหยังวะ แฟนตินเหรอ ใช่เปล่า แฟนตินเหรอ ใช่ป่ะนี่ รู้สึกว่าไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่สาวคนนี้ใช่ป่ะเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่ได้นะฮะตอนนี้
ฟาตินชื่ออะไรวะเนี่ย
ชื่อ
เดี๋ยวเราลองทักทายเขาดูก่อน
อะไรครับ
ดีค่ะ ตอบกลับเลยตอบกลับเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยค้างเวรแล้วกู ครับ
เออสิ บน บียังกูเด็ก
อะไรของพวกมึงวะ กูไม่ได้เป็นอะไรเบ้างไอ้เฟนไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
ก็ยังไงแบบนี้
ไอ้เหี้ยนี่มันกวนว่ะเฮ้ย จะบอกไอ้กะหรี่ ใจเย็น ออกไปดิเหี้ย อาร์มจากการที่อาร์มโอเคเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเอ่อลองเขาทักทายดูนะ อายุเท่าไหร่
คือข้ามา
คนนี้ไงคนนี้ไงเออ ต้องบอกเลยว่าสิบสามเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนไอเวน สิบสามเลยสิบสาม อุ้ยเร็วเกินหรือเปล่า
ดูว่าเรื่อง เหมือนกัน ไม่เจอคนที่สร้างมาดิ
หืม
เจออะไรเจอดูคนที่สร้าง
อ้ามมึงเบาเสียงหน่อยดิ เบาเบาเสียงก่อน ใจเย็นจะย่างอะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่
อ่าอยู่สิบสามดวง
อายุมันอายุสิบสามเหรอ
เออ มันบอกแล้วมันจริงบอกว่าสิบสามหนูอะเหมือนกันนะมึง
ชื่อ อะไร
มันตรงกันนะ
โหแม่งโคตรเกลียดนะชื่ออะไร ชื่อติน
ผู้ชายเหรอวะ
ชื่อจินชื่อจินตินตินใช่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 
ผู้ชายเหรอวะ
นี่ไงฝาติน
ผู้หญิงทางผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายวะเพื่อน
ไม่รู้ชื่อติ่งเหมือนผู้ชายนะเว้ย
อ่าอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อยู่ จังหวัด ไหน
คุย ดีดิ
รู้สึกว่าบักอามโคตรเกลียดเลยนะตอนนี้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวภารกิจไม่สำเร็จ แล้วย่างอะไรเนี่ย ปัตตานีโอ้ไกลนะ
เฮ้ย ไก่ไก่นครอยู่นครโคตรไกลไกล
โอ้ไกลนะ เราอยู่
นครศรีมา
นคร เอ้ยไม่ใช่นครเออใช่ถูกแล้ว เอาเหี้ยไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้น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 มึงทำอะไรเพื่อน <laughs> ทำอะไร เรา รอดูแล้วว่ามันพิมพ์อะไรบ้าง เราอยู่ นคร
มีเป็นยังไงตอบไป
กระตุกจังอ่ะ
บอกไปเยอะประตู
เริ่มก็ เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะเฮ้ยเพื่อนดูดิ พ่นพ่นไฟมาใหม่ดิ
บิ๊ก
ใจเย็นไอ้วีน
ยี่สิบเก้าคน
แกมีแฟนยังไอ้
เกมมีแฟนยังอ่ะบอกเดี๋ยวถาม
แกมีแฟนยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังยัง
ยังยังเฮ้ยไอ้ยังแฟนพิมพ์อะไรวะ ยัง ครับ โหยแม่งโคตรทุเรศเลย แม่งโคตรทุเรศเลย ไอ้เหี้ย ทุเรศมากเลยตอนนี้
บัส ได้ได้มันก็ได้
ได้เหรอได้ได้ได้ ไอ้เหี้ยแล้วเขาไม่รู้ว่าเรามาถ่ายคลิปกันอยู่ ไอ้เหี้ย แล้วเพื่อนมันย่างอะไรวะ เออ อะไรวะ ยังไงต่อวะทีนี้ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่เอานะไม่เอานะ อย่าโคตรฟันแทง โคตรแทงเขาข้างหลังเลย เรา
เมื่อไปใส่ใส่แบบนี้เลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เราถ่าย คลิป อยู่ แฟน เราถ่ายคลิปอยู่ไม่ได้ เป็นเอาคลิปอะไรนี่ ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรนี่แล้วอะไรแทรกขึ้นมานี่ ผม ไม่ได้เป็นแฟนมันไปไหนแล้วเพื่อน มันไปไหนแล้ว โอเคก็คลิปนี้ถือว่าไม่รู้สำเร็จไหมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ทำอะไรต่อนะก็คอมเมนต์มาได้นะ จะไปตีลังกาบนสนามมวยก็ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ